หกศูนย์หนึ่งก็มี
หกศูนย์หนึ่งก็มีอันเลขเก้าบ่มีนี่แหละที่
เลขหกกับเลขเก้ามันก็ตัวเดียวกันละอวยหัวอวยหางขึ้นลงเพิ่นเขาเจ้ากำลังมาพุ่นน่ะ
ตัวเดียวกันอยู่ปัญหาบ่ได้อีหลีก็สิเอาหกศูนย์หนึ่งล่ะ
อืมแม่นลอตเตอรี่มาอีกบ่พุ่นน่ะแม่นลอตเตอรี่มาอีกแล้วบ่จ้าคนก็มาหลายดอกกันเด้อ๋อลอตเตอรี่มาอีหลี <laughs> อันนี้พ่อเก้าศูนย์หนึ่งจะมาล่ะ
ศูนย์หนึ่ง บ่มี
อันนี้ถามเพิ่นเบิ่งกันน่ะ
ศูนย์หนึ่งนี่บ่
เก้าศูนย์หนึ่งมีบ่นั่นน่ะเก้าศูนย์หนึ่งค่ะอันนี้เอาลงมาให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
บ่มันก็
โอ้ยใจสายตายาวเห็นเนาะอืม
ตายตาย
เอามาให้เพิ่นเลือกบ่มีบ่บ่มีดอก
นี่มัน